สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านภาษาไทย กันอีกหนึ่งรอบ เป็นเรื่องยายมีกับยายมอย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไร้สาระมาก
ยายมีและยายมอย ยายมีเป็นคนขายหอยส่วนยายมอยเป็นคนขายหมี วันหนึ่งแปลกประหลาดสิ้นดี หอยยายมีไปติดหมียายมอย ยายมีขายหอยส่วนยายมอยขายหมี พอขายหอยไปหอยก็ขายไม่ดี พอขายหมีไปหมีก็ขายไม่ดี
ขายหมอยไปก็ขายหมีไม่ดี
พอดียายมีมีหอยยายมอยก็มีหมี ทั้งยายมอยขยายยายมีขายทั้งหมีขายทั้งหอย หอยยายมีเกิดขายดีหมียายมอยก็ขายดี ทั้งยายมียายมอย อยากแลกหมีและหอยทั้งหอยทั้งหมีแลกเปลี่ยนกันทั้งทีหมีไปอยู่กับยายมีหอยไปอยู่กับยายมอย ยายมอยและยายมีต่างชอบทั้งหอยทั้งหมีส่วนหมีส่วนหอย ไปอยู่กับยายมอยและยายมี ยายมีไม่มีหอยแต่ยายมอยมีหมี ยายมีมีหมีไม่มีหอย ยายมอย ชอบดูหอย ส่วนยายมอยชอบดูหมี ยายมอยกับยายมีชอบดูหมีชอบดูหอย ยายมีเป็นคนขายหอย ส่วนยายมอยแกเป็นคนขายหมี วันหนึ่งแปลกประหลาดสิ้นดี วันหนึ่งแปลกประหลาดสิ้นดี หอยยายมีไปติดหมียายมอย หอยยายมีไปติดหมียายมอย จบข่าว